มาต่อกันที่ประเด็นนะครับความคืบหน้าเรื่องของการสร้างบ้านใหม่ White Channel นะครับนั่นก็คือที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับโดยในวันนี้นะฮะมีการประชุมเพื่อจะชี้แจงแบบนะครับและเงื่อนไขเพื่อสรุปราคาเสนอครั้งสุดท้ายให้กับผู้ร่วมประมูลนะครับวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณฮุเซนโมมินนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ White Channel นะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารหลังดังกล่าวกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่เต้ยนะฮะความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบ้านหลังใหม่
ครับได้ครับ
White Channel ฮะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
อ่าตอนนี้มีการดำเนินการนะครับแบ่งเป็นสองเรื่องใหญ่ๆนะครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการจัดหา ซี เอ็ม นะครับคือทางเรื่องของ Construction Management นะครับการ
ครับ
การดูแลเรื่องโครงการนะครับผู้ที่มี ความสามารถนะครับเราจัดหา คนบริษัทที่มีความสามารถในการมาช่วยเราดูแลเรื่องการบริหารจัดการโครงการก่อสร้างครั้งนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เลือกแล้วนะครับได้กับ พี่น้องจากบริษัท Solid Consultant นะครับ ก็มาดูแลตรงนี้ในการส่วนเรื่องของการ
ครับผม
จัดการเรื่องของการประมูลเริ่มตั้งแต่การประมูลจนกระทั่งเรื่อยไปนะครับจนกระทั่งถึงเรื่องของ การก่อสร้างการเช็ค คุณภาพต่างๆ การดูว่าการ เขาเรียกอะไรครับการทำงานเนี่ยออกมาอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพได้ดีหรือเปล่า
ครับผม
อันนี้มีบริษัทหนึ่งเนี่ยอันนี้เราคัดเลือกก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมครับผม
แล้ววันนี้ก็มีการประชุมอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็คือในเรื่องของการเรียกบริษัทที่เป็นผู้รับเหมานะครับตอนนี้เราคัดเลือกแล้วเหลือสามบริษัทนะครับ
ครับผม
ได้กับได้แก่บริษัท บริษัทแรกบริษัทตะกะว่านะครับ
ครับ
แล้วก็บริษัทที่สองบริษัท อะไรล่ะ <laughs> บริษัท ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์ Engineering นะครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็บริษัทที่สามก็คือ บริษัทไทยอเลิร์นะครับสามบริษัทที่เป็นบริษัทที่ได้เข้าเข้าคัดเลือกนะครับในการที่จะ ร่วมประมูลในชุดสุดท้ายนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเรียกมาชี้แจงแบบเป็น final นะครับครั้งสุดท้ายแล้วก็เชิญมาในเรื่องของการพูดคุยการดำเนินการการชำระเงินเงื่อนไขการชำระเงินให้สอดคล้องกับ
ครับผม
ต้นทุนของเงินที่เรามีอยู่ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตที่อาจจะต้องหาเพิ่มนะครับ
ครับผมทีนี้คาดการณ์ว่าจะเริ่มการเปิดซองประมูลได้เมื่อไหร่ฮะ
จริงๆเราเปิดซองไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
ครับผม
แล้วก็นำบริษัทนี้คัดเลือกมาได้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้มีการสกรีนครั้งที่สองเพื่อชี้แจงรายละเอียดของงานต่อรองราคาแล้วก็แจ้งเงื่อนไขของ White Channel ลงไปว่าเรามีก่อสร้างยังไงสถานที่ห้ามให้คนไปพักไม่มีการบวงสรวงไม่มีการอะไรอันนี้ก็ต่อรองเข้าไปแจ้งเข้าไป
อืมครับผม
แล้วก็จะจะสิ้นสุดในอินชาอัลลอฮ์ในประมาณวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ยนะครับจะเป็นการยื่นซอง
ภายในเดือนนี้นะฮะครับ
ยื่นซองจริงๆวันที่สิบแปดนะครับแล้วก็มีการประชุมอีกประมาณสัก สองสาม ครั้งแล้วก็น่าจะเสร็จสิ้นได้ได้ผู้รับเหมาเนี่ยจริงๆประมาณวันที่ยี่สิบสอง
ครับผม
แล้วก็จะทำการเซ็นสัญญาโดยเชครีดออามัดสมาดีนะครับเซ็นสัญญาในวันที่ยี่สิบห้าอินชาอัลลอฮ์เมษายนนี้ครับ
ครับผมหลังจากที่ได้รับผู้รับเหมาในวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะทีนี้จะสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ประมาณเมื่อไหร่ครับ
ตั้งตั้งเป้าหมายในการก่อสร้างเนี่ย ประมาณวันที่ไม่เกินวันที่สิบอินชาอัลลอฮ์เดือนพฤษภาเนี่ยครับ
ครับผมทีนี้คำถามสุดท้ายฮะเชื่อว่าพี่น้องหลายคนสนใจมากเลยเรื่องของงบประมาณในตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วก็ยังสามารถที่จะร่วมบริจาคได้หรือไม่ครับ
ครับ แน่นอนครับเรื่องงบประมาณเนี่ยจริงๆอันนี้เราเราพูดคุยกันบ่อยครั้งมากนะครับสำหรับ
ครับ
งบประมาณของอาคารใหม่เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วเนี่ยประมาณสักสิบเก้าล้านกว่าบาทนะครับก็ทำดีล้านนะครับแต่งบประมาณก่อสร้างเราแบ่งเป็นสองเฟสนะครับเฟสแรกก็คืออาคารแรก แล้วก็เรื่องของอาคารที่สองในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับตรงนี้น่าจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณสักยี่สิบห้าล้านบาทนะครับ
อืมครับผม
นะครับประมาณยี่สิบห้าล้านบาทนะครับแล้วก็งบประมาณช่วงที่สองนี่ก็น่าจะอีกประมาณสัก อ่าสิบกว่าล้านสิบล้านโดยประมาณนะครับประมาณสิบล้านนะครับสำหรับเรื่องของอาคารที่สองให้แล้วเสร็จนะครับถึงตรงนั้นแล้วเราคงจะต้องอ่าพูดคุยแล้วก็ชี้แจงกับพี่น้องที่เป็นผู้ที่ช่วยดูแล
ครับก็ ครับ
White Channel อยู่ด้วยนะครับ
ครับผมก็คือตอนครับ
ก่อนอื่นผมผมลืมบอกไปนะครับว่าวันวันนี้เราได้ร่วมประประชุมนะครับพอดีผมไม่ได้เข้าร่วมนะครับติดธุระแล้วก็ได้รับ
ครับ
ความกรุณานะครับจากจากทางคุณ จากคุณอดุลสมดีนะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นที่ปรึกษา
ครับผม
การก่อสร้างนะครับแล้วก็คุณเทียนโมมินนะครับเป็นที่ปรึกษาการก่อสร้างรวมถึงทาง ซี เอ็ม ของเรานะครับ Construction Manager ในจากบริษัท Service Consultant นะครับ
ครับ
เข้าร่วมประมูลพร้อมกับทางผู้ที่มาประมูลเนี่ยอีกประมาณสักประมาณสักเกือบสิบท่านทีเดียวที่อาคารไว้น่าจะมีน่าจะมีรูปประกอบนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือพี่น้องที่สนใจเนี่ยยังสามารถที่บริจาคยังสามารถที่จะบริจาคได้อยู่นะครับครับผม
แน่นอนครับแน่นอนครับ แน่นอนครับแล้วก็ในช่วงช่วงการย้ายไปอยู่ยังคงอยู่ในตารางเวลาเดิมนะครับก็คือในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาเนี่ย คือทางไว้นี่จำเป็นจะต้องย้ายไปละนะฮะคงจะย้ายไปสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็อาคารที่สองยังคงจะต้องก่อสร้างในช่วงนั้นส่วนช่วงนั้นเราอาจจะมีการขอรับบริจาคอีกครั้งหนึ่งอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องได้ทราบแต่ในขณะนี้พี่น้องสามารถที่จะบริจาคได้น่าจะมีอ่าน่าจะมีตัว
ครับ อืมครับผม ครับ อ่ามีเลขบัญชีขึ้นทางธนาทางจอแล้วครับผม
insert เป็นเป็นเลขที่บัญชี ครับครับ
ครับผมก็คือตอนนี้ส่วนในของเฟสแรกก็คือยี่สิบห้าล้านบาทเนี่ยตอนนี้เรามีแล้วสิบเก้าล้านยังขาดอีกประมาณหกล้านใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมทีนี้เมื่อกี้บอกว่าประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาปีนี้หรือว่าปีหกสิบฮะ
ปีนี้แหละครับปีห้าเก้าเนี่ยครับอินชาอัลลอฮ์เพราะว่าหกศูนย์นี่
แสดงว่าประมาณอีกสี่ห้า เดือนเท่านั้น
ใช่ครับประมาณประมาณสักอีกสักประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนครับ
อ๋อครับผม
ถ้านับระยะเวลาในการก่อสร้างนะครับ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยจริงๆเราหมดสัญญากับอาคารนี้แล้วนะครับ
อืมครับผม
ฮ่าฮ่าเราเราไม่กล้าเสี่ยงกับเรื่องอาจจะมีเรื่องน้ำไฟเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆของอาคารนี้ที่ไม่เสถียรเนี่ยอาจจะมีปัญหากับการออกอากาศเราจึงจำเป็นที่จะต้องรีบย้ายนะครับ
ครับผมครับวันนี้ต้องยะซากัลลอฮ์คอรอนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับยินดีครับ